สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้เสนอเรื่องปู่เจ้าสมิงไพร เสียงนกกลางคืนกรีดร้องว่าวังอยู่เหนือยอดไม้สูงในผืนป่าลึกติดเขตตะวันตกของจังหวัดอุทัยธานีค่ำคืนนี้เงียบงันเย็นยะเยือกแสงจันทร์ที่ลอดผ่านกิ่งไผ่โปร่งๆลงมานั้นคล้ายกับจ้องมองเฝ้าดูอะไรบางอย่างที่กำลังจะถูกกระทำพื้นที่นี้แม้ไม่ใช่อุทยานทางการแต่เป็นป่าลึกที่ชาวบ้านเรียกกันติดปากว่าป่าเทือกตะวันป่าเงียบที่ไม่มีใครกล้าเข้าโดยไม่ไหว้เสียก่อนเพราะเชื่อกันว่ามีเจ้าป่าที่ไม่มีวันตายสถิตอยู่ ชายกลุ่มหนึ่งเดินลึกเข้าไปในป่าพวกเขาเป็นพรานรับจ้างจากต่างถิ่นถือปืนยาวและหอกเก่าเข้ามาล่าสัตว์ใหญ่พวกเขาไม่ไหว้ไม่จุดธูปไม่ขอขมาเดินเฉียดผ่านศาลไม้เก่าหลังหนึ่งที่ตั้งอยู่ริมทางเกวียนผุพังและมีเศษผ้ายันห้อยปลิวพริ้วจากลมเย็นเยียบ ไม่มีใครพูดถึงศาลนั้นเลยแม้จะรู้จักข่าวเล่าว่านั่นคือศาลของปู่เจ้าสมิงไพรวิญญาณผู้เฝ้าป่าที่แปลงร่างได้เป็นเสือใหญ่มีดวงจิตแฝงอยู่ในผืนดินต้นไม้ลมฟ้าและเสียงแผ่ววิเวกในพงหญ้า คืนนั้นลึกเข้าไปทุกที ป่าด้านในเริ่มผิดปกติไฟฉายเริ่มกระพริบฝูงนกตกใจบินสวนออกมาอย่างไม่มีเหตุผลกลิ่นสาบเหม็นเปรี้ยวลอยแต่จมูกและต้นไม้บางต้นที่เขาว่าต้นเสากลางป่าเริ่มมีเงาบางอย่างนั่งนิ่งอยู่บนกิ่งสูง ชายคนหนึ่งหยิบกล้องส่องกลางคืนขึ้นมามองเขาเห็นเพียงเงาสัตว์คล้ายเสือมันนั่งนิ่งไม่ไหวติงอยู่บนกิ่งไม้ขนาดที่ไม่มีสัตว์ใหญ่อะไรขึ้นไปได้นอกจากนก เขาเล่าให้เพื่อนฟังไม่มีใครเชื่อ ไม่ถึง2 ชั่วโมงต่อมาฝูงหมูป่าก็ปรากฏพวกพรานกรูกันล่าจนจับได้ตัวใหญ่หนึ่งตัวกระชากลากไปทั้งที่ยังร้องครวญคราง เสียงกรีดร้องของสัตว์ที่กำลังตายดังกังวานป่านั่นคือสิ่งที่พวกเขาคิดว่าความสำเร็จ แต่พวกเขาไม่รู้เลยว่าเสียงนั้นคือการเรียกความตายให้เดินเข้ามาในรัศมีตน คืนนั้นฝนไม่ตกแต่พื้นดินเปียกแฉะราวกับป่าทั้งพื้นหายใจออกมากลิ่นโคลนกลิ่นไม้สาบและเสียงเหมือนเสือข่วนต้นไม้ดังอยู่ลึกๆจากเงาไม้ไกลโพ้น ตอนแรกพวกเขาคิดว่าเป็นเสือธรรมดาจึงก่อไฟเฝ้าศพหมูไว้กลางลานโล่ง แต่ราวตีสองเสียงฝีเท้าหนักๆเหมือนคนเดินสี่ขาครืดครืดก็เริ่มใกล้เข้ามา ไม่มีอะไรปรากฏในสายตา แต่ไฟดับทีละดวง กล้องจับความร้อนจับไม่ได้แม้แต่ความร้อนของตัวเอง ใครบางคนเริ่มคลั่งวิ่งเข้าป่าด้วยเสียงหัวเราะแหลมสูงก่อนจะหายไป เสียงร้องครั้งสุดท้ายของเขาคือเสียงที่ไม่มีคนเท่านั้นจะเปล่งออกมาได้ รุ่งเช้าเขาถูกพบติดอยู่บนยอดไม้สูง 20 เมตรร่างกายไม่มีร่องรอยการถูกกินแต่มีรอยเล็บสัตว์ใหญ่ข่วนขวางกลางแผ่นหลัง กลุ่มพรานเริ่มแตกตื่นบางคนหนีบางคนพยายามเผาศาลไม้เพื่อลบคำสาปแต่นั่นยิ่งทำให้ลมแรงขึ้น ท้องฟ้าไร้เมฆกลับกลายเป็นมืดมัวเงาเสือที่ไม่ใช่เสือเริ่มวิ่งวนรอบค่ายมันวิ่งไม่ออกเสียงแต่มันอยู่ใกล้มากจนต้นไม้สั่นตามแรงกระแทกของมัน ในคืนสุดท้ายเสียงท่องคาถาโบราณก้องอยู่รอบป่าไม่มีใครรู้ว่ามันมาจากไหนเป็นภาษาที่ไม่มีในพจนานุกรม แต่พรานแก่ที่ยังมีสติอยู่เพียงคนเดียวจำได้นั่นคือมนต์สาปของปู่เจ้าสมิงไพร เขาจึงจุดธูปเอาหมากพลูบูชาหน้าศาลที่พังเหลือแต่ตอไม้เอ่ยคำขอขมาในใจน้ำตาไหลไม่รู้ตัว จากนั้นเสียงทุกอย่างก็ดับสนิทเหลือเพียงความเงียบสนิทที่ลึกพอจะกลืนเสียงหัวใจของทุกคน เช้าวันถัดมามีคนพบเพียงค่ายที่ถูกเหยียบพังศพสัตว์ที่เน่าในวันเดียวและรอยเท้าเสือขนาดใหญ่ แต่ไม่มีร่องรอยของพรานกลุ่มนั้นแม้แต่คนเดียว ชาวบ้านจึงกลับมาบูรณะศาลไม้เก่าอีกครั้ง และตั้งชื่อที่ฐานศาลไว้ว่า ศาลปู่เจ้าสมิงไพรผู้เฝ้าผืนป่าตะวัน หากวันใดคุณคิดจะเข้าไปในป่าลึกเขตภาคกลางและภาคเหนือ จงอย่าลืมไหว้เจ้าของผืนป่าด้วยความเคารพ เพราะไม่ใช่ทุกป่าจะเงียบเพราะว่างเปล่า บางป่าเงียบเพราะเขากำลังจ้องมอง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่องลูกศิษย์เล่าเรื่องผีด้วยนะ